โจทย์บอกมาว่าถ้า f และ g เป็นฟังก์ชันกำหนดโดย f เป็นเซตที่มีสมาชิกคือคู่อันดับ x y โดยที่ x y เป็นจำนวนจริง และสัมพันธ์กันตามสมการนี้ g เป็นเซตที่มีสมาชิกคือคู่อันดับ x y โดยที่ x และ y เป็นจำนวนจริง และสัมพันธ์กันตามสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือ G O F คือเซตในข้อใดต่อไปนี้ อ่าน้องมาหาฟังก์ชัน f(x) กันก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับน้อง น้องย้ายให้ข้างหนึ่งเนี่ยเหลือแต่ตัวแปร y อย่างเดียวนะครับ น้องย้าย x กำลังสองมาไว้ข้างนี้ น้องจะได้เป็น สอง y เท่ากับ ห้า ลบ x กำลังสอง น้องย้ายสองลงมาหารฝั่งนี้ น้องจะได้ว่า y เท่ากับ ห้า ลบ x กำลังสองส่วนด้วยสอง ซึ่ง y เนี่ยเนี่ยก็คือ f(x) นะครับ เอาต่อมานะครับน้องก็มาหา gx ต่อ น้องก็มาดูสมการนี้ น้องย้ายให้ข้างหนึ่งเหลือแต่ตัวแปร y อย่างเดียว น้องย้ายลบ y มาไว้ข้างนี้ น้องจะได้เป็น สอง x เท่ากับ สาม บวก y น้องย้ายสามมาไว้ข้างนี้ จากบวกสามก็จะเป็นลบสาม น้องก็จะได้ว่า y เท่ากับ สอง x ลบสาม ซึ่ง y ค่านี้เนี่ยก็คือ gx นะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาหา gofx ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ gofx เนี่ยก็คือ g ของ fx นะครับ ซึ่งจากเมื่อกี้น้องก็รู้แล้วว่า fx เนี่ยคือห้าลบ x กำลังสองส่วนสอง อ่ะต่อมานะครับ น้องก็เอาห้าลบ x กำลังสองส่วนสองเนี่ยมาแทนค่าใน gx เลยก็คือแทนค่าใน x น้องจะได้เป็นสองคูณกับวงเล็บห้าลบ x กำลังสองส่วนด้วยสองลบสามซึ่งตรงนี้นะครับน้องสองจะตัดกับสองไป น้องจะได้เป็นห้าลบ x กำลังสองลบสาม ห้าลบสามน้องก็จะได้สองนะครับซึ่ง gofx เนี่ยก็คือค่า y ของฟังก์ชัน gof นะครับอ่าดังนั้นน้องจะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ของฟังก์ชัน gof ก็คือตามนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดน้องย้ายลบ x กำลังสองมาไว้ข้างนี้น้องก็จะได้เป็นบวก x กำลังสองบวก y เท่ากับสองซึ่งก็จะตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อหนึ่งโอเคนะครับ